เฉลยแบบฝึกหัด 8.3.2 นะคะ การหาผลหารและเศษที่ตัวตั้ง2หลัก ตัวหาร1หลัก และผลหาร2หลักโดยการหารยาว หน้า 14 ถึงหน้า 16 นะคะ ข้อที่ 1 หาผลหารและเศษโดยการหารยาว ข้อ 1 ย่อยค่ะ 69 หาร 5 นักเรียนดูในหลัก 10 ก่อนนะคะ 6 มีค่ามากกว่า 5 ดังนั้นเราจะหารในหลัก 10 นะคะ โดยพิจารณาว่า 5 คูณอะไรได้ 6 มีไหมคะ ก็จะได้เป็น 5 คูณ 1 ได้ 5 นะคะ เขียน 1 ไว้ข้างบนและเขียน 5 ลงมาข้างล่างให้ตรงกับ 6 6 ลบ 5 เหลือ 1 ต่อไปดึง 9 ลงมานะคะ เป็น 19 หาร 5 ไปท่องสูตรคูณแม่ 5 ค่ะ 5 คูณอะไรได้ 19 ก็จะได้เป็น 5 คูณ 3 ได้ 15 นะคะ ถ้า 5 คูณ 4 เท่ากับ 20 ซึ่ง 20 มากกว่า 19 ดังนั้นเราจะเลือก 5 คูณ 3 ได้ 15 มาเขียนนะคะ เขียน 3 ไว้ข้างบนนะคะ และเขียน 15 ลงมาค่ะ ให้ตรงกับ 19 19 ลบ 15 เหลือ 4 ดังนั้น 69 หาร 5 ได้ 13 เศษ 4 นะคะ ต่อไปตรวจคำตอบนะคะ เราจะนำตัวหารซึ่งก็คือ 5 คูณกับผลหารซึ่งคือ 13 และบวกกับเศษนะคะ ซึ่งก็คือ 4 5 คูณ 13 บวก 4 คูณในวงเล็บนะคะ 5 คูณ 13 ได้ 65 บวกอีก 4 เป็น 69 เท่ากับตัวตั้งนะคะ ดังนั้น 13 เศษ 4 เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ 75 หาร 4 หารในหลัก 10 ก่อนนะคะ โดยพิจารณาว่า 4 คูณอะไรได้ 7 ก็จะได้เป็น 4 คูณ 1 ได้ 4 เขียน 1 ไว้ข้างบนนะคะ เขียน 4 ให้ตรงกับ 7 7 ลบ 4 เหลือ 3 ต่อไปดึง 5 ในหลักหน่วยลงมานะคะ เป็น 35 หาร 4 ดูสูตรคูณแม่ 4 นะคะ 4 คูณอะไรได้ 35 มีไหมคะ เราก็จะได้ว่า 4 คูณ 8 ได้ 32 4 คูณ 9 ได้ 36 นะคะ ซึ่ง 36 มากกว่า 35 ดังนั้นเราจะเลือก 4 คูณ 8 ได้ 32 มาเขียนนะคะ เขียน 8 ไว้ข้างบนในหลักหน่วย เขียน 32 ลงมา 1 บรรทัดให้ตรงกับ 35 35 ลบ 32 เหลือ 3 นะคะ ดังนั้น 75 หาร 4 ได้ 18 เศษ 3 ต่อไปตรวจคำตอบนะคะ นำ 4 คูณ 18 บวก 3 ในวงเล็บนะคะ 4 คูณ 18 ได้ 72 บวกอีก 3 เป็น 75 ซึ่งเท่ากับตัวตั้งนะคะ ดังนั้นคำตอบ 18 เศษ 3 เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ 86 หาร 7 หารในหลัก 10 ก่อนนะคะ โดยพิจารณาว่า 7 คูณอะไรได้ 8 ก็จะได้เป็น 7 คูณ 1 ได้ 7 8 ลบ 7 เหลือ 1 ดึง 6 ลงมานะคะ ต่อไปค่ะ 7 คูณอะไรได้ 16 เราก็จะพบว่า 7 คูณ 2 ได้ 14 7 คูณ 3 ได้ 21 21 มากกว่า 16 นะคะ ดังนั้นเราจะเลือก 7 คูณ 2 ได้ 14 มาเขียนนะคะ เขียน 2 ไว้ข้างบนในหลักหน่วย เขียน 14 ลงมา 1 บรรทัดให้ตรงกับ 16 16 ลบ 14 เหลือ 2 ดังนั้น 86 หาร 7 ได้ 12 เศษ 2 ต่อไปตรวจคำตอบนะคะ นำ 7 คูณกับ 12 บวกกับเศษซึ่งก็คือ 2 นะคะ 7 คูณ 12 ได้ 84 บวกอีก 2 เป็น 86 ซึ่งเท่ากับตัวตั้งนะคะ ดังนั้น 12 เศษ 2 เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 95 หาร 8 หารในหลัก 10 ก่อนนะคะ โดยพิจารณาว่า 8 คูณอะไรได้ 9 ก็จะได้เป็น 8 คูณ 1 ได้ 8 9 ลบ 8 เหลือ 1 ดึง 5 ในหลักหน่วยลงมานะคะ ไปพิจารณาอีกว่า 8 คูณอะไรได้ 15 8 คูณ 1 ได้ 8 8 คูณ 2 ได้ 16 ซึ่งเกิน 15 นะคะ ดังนั้นเราก็จะเลือก 8 คูณ 1 ได้ 8 มาเขียน เขียน 1 ไว้ข้างบนในหลักหน่วย เขียน 8 ลงมาข้างล่างนะคะ ให้ตรงกับเลข 5 นะคะ 15 ลบ 8 เหลือ 7 ดังนั้น 95 หาร 8 ได้ 11 เศษ 7 ต่อไปตรวจคำตอบนะคะนำ8คูณ11บวก7 8คูณ11ได้88บวกอีก7เป็น95ซึ่งเท่ากับตัวตั้งนะคะ ดังนั้น11เศษ7เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ต่อไปข้อที่5นะคะ81หาร6หารในหลัก10ก่อนนะคะโดยพิจารณาว่า6คูณอะไรได้8ก็จะได้เป็น6คูณ1ได้6เขียน1ไว้ข้างบนนะคะเขียน6ให้ตรงกับ8 8ลบ6เหลือ2ต่อไปดึง1ในหลักหน่วยลงมานะคะเป็น21หาร6ดูสูตรคูณแม่6นะคะว่า6คูณอะไรได้21 6คูณ3ได้18นะคะถ้า6คูณ4ได้24ซึ่งมากกว่า21ดังนั้นเราก็จะเลือก6คูณ3ได้18นะคะมาเขียน3ไว้ในหลักหน่วยนะคะข้างบนเขียน18ลงมา1บรรทัดโดยให้ตรงกับ21 21ลบ18เหลือ3ดังนั้น81หาร6ได้13เศษ3นะคะต่อไปตรวจคำตอบนะคะนำ6คูณ13บวก3 6คูณ13ได้78นะคะบวกอีก3เป็น81ซึ่งเท่ากับตัวตั้งดังนั้น13เศษ3เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะต่อไปนะคะข้อที่6 67หาร2หารในหลัก10นะคะ6หาร2โดยนักเรียนพิจารณาว่า2คูณอะไรได้6ก็จะได้เป็น2คูณ3นะคะได้6เขียน3ไว้ข้างบนเขียน6ลงมาอีก1บรรทัด6ลบ6เหลือ0ตรงนี้จะเขียน0หรือไม่เขียนก็ได้นะคะต่อไปค่ะในหลักหน่วยมีเลข7ดึงเลข7ลงมานะคะและไปพิจารณาสูตรคูณแม่2ว่า2คูณอะไรได้7ได้เป็น2คูณ3ได้6นะคะซึ่งใกล้เคียงและไม่เกิน7ดังนั้นเขียน3ไว้ข้างบนในหลักหน่วยเขียน6ลงมา1บรรทัดนะคะให้ตรงกับ7 7ลบ6เหลือ1ดังนั้น67หาร2ได้33เศษ1 ต่อไปตรวจคำตอบนะคะนำ2ที่เป็นตัวหารคูณกับ33ที่เป็นผลหาร บวกกับ1ที่เป็นเศษนะคะ2คูณ33ได้66บวกอีก1เป็น67เท่ากับตัวตั้งนะคะ ต่อไปข้อที่7ค่ะ59หาร3หารในหลัก10ก่อนนะคะโดยพิจารณาว่า3คูณอะไรได้5ก็จะได้เป็น3คูณ1ได้3 5ลบ3เหลือ2ดึง9ลงมาเป็น29หาร3นะคะ สูตรคูณแม่3ค่ะ3คูณอะไรได้29เราก็จะพบว่า3คูณ9ได้27นะคะซึ่งใกล้เคียงกับ29และไม่เกิน29ดังนั้นเราก็จะเขียน9ไว้ข้างบนนะคะ เขียน27ให้ตรงกับ29 29ลบ27เหลือ2ดังนั้น59หาร3ได้19เศษ2ต่อไปตรวจคำตอบนะคะนำ3คูณกับ19แล้วบวกกับ2 3คูณ19ได้57บวกอีก2เป็น59นะคะซึ่งเท่ากับตัวตั้ง ดังนั้น19เศษ2เป็นคำตอบที่ถูกต้อง ข้อที่8ค่ะ94หาร8หารในหลัก10ก่อนนะคะโดยนักเรียนพิจารณาว่า8คูณอะไรได้9ก็จะได้เป็น8คูณ1ได้8 9ลบ8เหลือ1ดึง4ลงมานะคะเป็น14หาร8เราก็ไปดูสูตรคูณแม่8นะคะ8คูณอะไรได้14 8คูณ1ได้8 8คูณ2ได้16ซึ่งมากกว่า14ดังนั้นเราจะเลือก8คูณ1ได้8นะคะ14ลบ8เหลือ6ดังนั้น94หาร8ได้11เศษ6ต่อไปตรวจคำตอบนะคะ นำ8คูณ11บวก6 8คูณ11ได้88บวกอีก6ได้94ซึ่งเท่ากับตัวตั้งนะคะ ต่อไปข้อ 2 ใหญ่นะคะ หาผลหารและเศษโดยการหารยาว ข้อที่ 1 32 หาร 3 เขียน 32 ไว้ข้างในนะคะ หารด้วย 3 พิจารณาแบบนี้นะคะ 3 คูณอะไรได้ 3 3 คูณ 1 เขียน 1 ไว้ข้างบนนะคะ ได้ 3 เขียน 3 ลงมาอีก 1 บรรทัด 3 ลบ 3 เหลือ 0 นะคะ ตรงนี้จะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้นะคะ ต่อไปในหลักหน่วยมีเลข 2 ดึงเลข 2 ลงมาค่ะ 3 คูณอะไรได้ 2 ก็จะได้เป็น 3 คูณ 0 ได้ 0 นะคะ 2 ลบ 0 เหลือ 2 ดังนั้น 32 หาร 3 ได้ 10 เศษ 2 ต่อไปตรวจคำตอบนะคะ นำ 3 ที่เป็นตัวหาร คูณผลหารซึ่งก็คือ 10 นะคะ บวกกับเศษซึ่งก็คือ 2 3 คูณ 10 ได้ 30 บวกอีก 2 ได้ 32 ซึ่งเท่ากับตัวตั้ง ข้อที่ 2 นะคะ 54 หาร 5 เขียน 54 ไว้ข้างในนะคะ 5 คูณอะไรได้ 5 5 คูณ 1 ได้ 5 5 ลบ 5 เหลือ 0 ดึง 4 ในหลักหน่วยลงมานะคะ นักเรียนสังเกตนะคะ 4 มีค่าน้อยกว่า 5 ดังนั้นผลหารจะเท่ากับ 0 5 คูณ 0 ได้ 0 4 ลบ 0 เหลือ 4 ดังนั้น 54 หาร 5 ได้ 10 เศษ 4 ตรวจคำตอบนะคะ นำ 5 คูณ 10 บวก 4 5 คูณ 10 ได้ 50 บวกอีก 4 ได้ 54 เท่ากับตัวตั้งนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ 75 หาร 7 7 คูณอะไรได้ 7 7 คูณ 1 ได้ 7 นะคะ 7 ลบ 7 เหลือ 0 ดึง 5 ลงมาค่ะ เห็นไหมคะ 5 น้อยกว่า 7 ดังนั้นผลหารจะเท่ากับ 0 เขียน 0 ไว้ข้างบนนะคะ 7 คูณ 0 ได้ 0 5 ลบ 0 เหลือ 5 ดังนั้น 75 หาร 7 ได้ 10 เศษ 5 ตรวจคำตอบนะคะ เราก็จะนำ 7 คูณ 10 บวก 5 7 คูณ 10 ได้ 70 บวกอีก 5 เป็น 75 ต่อไปค่ะ ข้อที่ 4 86 หาร 8 8 คูณอะไรได้ 8 ก็จะได้เป็น 8 คูณ 1 ได้ 8 นะคะ 8 ลบ 8 เหลือ 0 ดึง 6 ลงมาค่ะ 6 น้อยกว่า 8 ผลหารจะเท่ากับ 0 นะคะ 8 คูณ 0 ได้ 0 6 ลบ 0 เหลือ 6 ดังนั้น 86 หาร 8 ได้ 10 เศษ 6 ต่อไปตรวจคำตอบนะคะ นำ 8 ที่เป็นตัวหารคูณผลหารซึ่งก็คือ 10 บวกเศษนะคะ ซึ่งก็คือ 6 8 คูณ 10 ได้ 80 บวกอีก 6 เป็น 86 ซึ่งเท่ากับตัวตั้งนะคะ ดังนั้น 10 เศษ 6 เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ